ทำนายฝันฝันว่าเก็บทองได้ฝันว่าใส่ทองฝันว่าทองหายจะมีน้องหรือจะมีโชคโดยแจ็คลอตโต้ได้นำเอาคำทำนายทั้งหมดยกมาไว้ที่นี่ให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วทำนายฝันเห็นทองฝันว่าเก็บทองได้ฝันว่าได้ใส่ทองหลายคนคงเคยสงสัยว่าฝันแบบนี้จะท้องไหมหรือฝันว่าทองขาดฝันว่าทองหายจะเป็นฝันร้ายหรือจะมีเลขเด็ดฝันแบบนี้มีความหมายอย่างไรในวันนี้จะมีความหมายของความฝันเรื่องทองต่างๆพร้อมเลขเด็ดกันค่ะถ้าอยากรู้แล้วมาดูกันเลยค่ะ ทำนายฝันฝันว่าเก็บทองได้หากฝันว่าเก็บทองได้ความฝันนี้บอกว่าคุณจะได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆย้ำเล็กๆน้อยๆนะคะอย่าทุ่มสุดตัวเลขเด็ดหก แปด ห้า สาม ทำนายฝันฝันว่าใส่ทองไม่ได้หากฝันว่าใส่ทองไม่ได้ทำนายว่าในช่วงนี้การทำงานของคุณจะพบกับความยากลำบากแต่ขอให้อดทนไว้ค่ะเพราะเพียงไม่นานจะกลับมาดีขึ้นเลขเด็ดสี่ หก ห้า ทำนายฝันฝันว่าใส่ทองหากฝันว่าใส่ทองทำนายว่าคุณจะพบเจออุปสรรคในการทำงานแต่ไม่ถึงขั้นร้ายแรงและจะดีขึ้นในเร็ววันเลขเด็ดเก้า สอง ห้า สี่ ทำนายฝันฝันว่าทองหายหากฝันว่าทองหายชีวิตคุณจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงบางอย่างโดยเฉพาะเรื่องงานแต่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะไปในทางที่ดีขึ้นหรือหากใครกำลังมีเคราะห์นั่นหมายถึงคุณกำลังหมดเคราะห์ในเร็ววันเลขเด็ดสาม หก หนึ่ง ทำนายฝันฝันว่าปิดทองหากฝันว่าปิดทองขอให้คุณระวังตัวให้ดีในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะมีอุบัติเหตุในการเดินทางรวมถึงอาจเจ็บไข้ได้ป่วยทางที่ดีในช่วงนี้ควรทำบุญเพื่อให้เคราะห์เบาบางค่ะเลขเด็ดสองหก ทำนายฝันฝันว่าเห็นทองหากฝันว่าเห็นทองนั่นหมายถึงสิ่งที่คุณพยายามทำสร้างสมมากำลังจะสำเร็จเป็นรูปเป็นร่างแต่หากว่าคนฝันเป็นหญิงโสดจะมีโอกาสได้เจอเนื้อคู่ที่มีฐานะเพียงแต่ฐานะทางสังคมอาจด้อยกว่าเลขเด็ดหก สี่ หนึ่ง แปด ทำนายฝันฝันว่าจับทองแท่งหากฝันว่าจับทองแท่งทำนายว่าหากต้องการทำอะไรในช่วงนี้อย่าพลีพลามแล้วจะดีเลขเด็ดสอง สาม หก ทำนายฝันฝันว่าซื้อทองหากฝันว่าซื้อทองจะแบ่งคำทำนายได้ดังนี้ฝันว่าซื้อทองให้คนอื่นหากฝันว่าซื้อทองให้คนอื่นให้คุณระมัดระวังตัวให้ดีเพราะคุณอาจมีเคราะห์จากหน้าที่การงานเลขเด็ดแปด หนึ่ง สาม ห้า ฝันว่าซื้อทองให้แม่หากฝันว่าซื้อทองให้แม่ถ้าคุณมีสิ่งที่คิดไว้แล้วกำลังจะลงมือทำสิ่งสิ่งนั้นจะส่งผลเสียกับครอบครัวและตัวคุณทางที่ดีควรระงับไปก่อนเลขเด็ดแปด ห้า ศูนย์ ฝันว่าซื้อทองข้อมือหากฝันว่าซื้อทองข้อมือหรือสร้อยข้อมือทำนายว่าคุณกำลังจะมีค่าให้ระวังเรื่องบาดหมางการทะเลาะวิวาทเลขเด็ดสาม แปด สี่ หก ฝันว่าซื้อทองให้แฟนหากฝันว่าซื้อทองให้แฟนในเร็ววันนี้ทุกโศกที่มีอยู่กำลังจะหมดไปเลขเด็ดสี่ หก สอง สาม ทำนายฝันฝันว่าเก็บทองได้หลายเส้นหากฝันว่าเก็บทองได้หลายเส้นทำนายว่าชีวิตคุณกำลังจะดีขึ้นฐานะจะดีขึ้นสุขภาพจะแข็งแรงเลขเด็ดเจ็ด เก้า หก สี่ ทำนายฝันฝันว่าได้ต่างหูทองหากฝันว่าได้ต่างหูทองทำนายว่าหากคุณกำลังป่วยไข้ไม่สบายก็จะหายในเร็ววันเลขเด็ดหนึ่งหก ทำนายฝันฝันว่าจับทองแท่งหากฝันว่าจับทองแท่งทำนายว่าหากต้องการทำอะไรในช่วงนี้อย่าพลีพลามแล้วจะดีเลขเด็ดสอง สาม หก ทำนายฝันฝันว่าขโมยทองหากฝันว่าขโมยทองทำนายว่าถ้าในช่วงนั้นคุณกำลังวางแผนคิดทำการสิ่งใดขอให้คุณเลื่อนไปก่อนเพราะหากลงมือทำตอนนี้จะส่งผลเสียอย่างมากเลขเด็ดศูนย์แปดทำนายฝันฝันว่าแหวนหายหากฝันว่าแหวนหายให้ระวังการเสียของรักหรือความบาดหมางในครอบครัวความฝันนี้ไม่แนะนำให้เสี่ยงโชคและควรไปทำบุญเพื่อเพิ่มความสบายใจ ทำนายฝันฝันว่าได้สวมแหวนทองหากฝันว่าได้สวมแหวนทองความฝันนี้ดีมากเลยค่ะเพราะว่าหากกำลังโสดก็จะได้เจอเนื้อคู่คนที่แต่งงานแล้วมีเกณฑ์ได้ลูกสาวหรือมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากการเสี่ยงดวงเลขเด็ดสาม เก้า เจ็ด แปด ทำนายฝันฝันว่าสร้อยขาดหากฝันว่าสร้อยขาดให้ระวังศัตรูผู้ไม่หวังดีจ้องจะทำให้คุณเสียหายหรือมีเกณฑ์จะสูญเสียของรักขอให้คุณระมัดระวังเลขเด็ดแปด สี่ ศูนย์ เจ็ด ทำนายฝันฝันว่าไปเลี่ยมฟันทองหากฝันว่าไปทำฟันเลี่ยมทองหากคนนั้นเป็นโสดก็จะได้พบเนื้อคู่ที่มีฐานะดี ถ้ากำลังตั้งครรภ์จะได้ลูกชายที่วาสนาดี เลขเด็ดห้า หนึ่ง สอง แปด ทำนายฝันฝันว่าได้สร้อยทองหากฝันว่าได้ใส่สร้อยทองทำนายว่าสิ่งใดที่ปรารถนาสิ่งนั้นจะสมหวัง หรือหญิงคนไหนที่กำลังตั้งครรภ์จะได้ลูกสาว เลขเด็ดศูนย์ สี่ หก อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ